คุณผู้ชมคะเจ้าของวลีฮิตแม่มาแม่มาค่ะจากละครเรื่องธิดาวานรนะคะเธอเองก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่ติดตามเธอก็จะทราบดีนะว่าเธอเนี่ยคลอดลูกคนแรกที่ต่างประเทศแล้วก็กลายเป็นคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะยังจำได้ในยุคนั้นเนี่ยสำหรับอดีตนางเอกดังก็คือเอมี่อาเมเรียหรือว่าอาเมเรียจาคอปค่ะสาวลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์นะคะที่มีการแจ้งเกิดจากละครเรื่องธิดาวานรทางช่องเจ็ดค่ะเจ้าของวลีสุดฮิตเลยก็คือแม่มาแม่มานะคะที่ตอนนั้นเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าโด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆค่ะก่อนที่เธอเองก็จะมีการหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงอยู่พักใหญ่ๆเลยนะคะรวมถึงมีการกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งจากการที่ตัวเธอเองเนี่ยถูกจับกุมดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะมีรายงานนะคะว่าศาลได้มีการนัดเอมี่อาเมเรียเนี่ยให้มาฟังคำพิพากษาแต่เธอเองเนี่ยกลับไม่เดินทางมาค่ะจึงมีการออกหมายจับนะคะอีกทั้งศาลเองเนี่ยก็นัดอ่านคำพิพากษาจำเลยก็หลบหนีไม่ได้มีการเดินทางมานะคะศาลเองจึงอ่านคำพิพากษาลับหลังทีนี้ค่ะเรื่องราวมันก็เงียบหายไปอยู่พักใหญ่ๆนานมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะจนเอมมี่อาเมเรียเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวด้วยการจู่ๆเนี่ยเหมือนโพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัวก็คือประกาศข่าวดีนี่แหละค่ะว่าเธอเองเนี่ยมีการคลอดลูกคนแรกแล้วนะคะเป็นคุณแม่แบบเต็มตัวเลยโดยมีสามีชาวต่างชาตินั่นแหละค่ะคอยให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างเลยนะคะต้องบอกว่า สำหรับในเรื่องของเพศลูกแล้วก็รวมไปถึงชื่อของลูกนั้นเนี่ยเอมี่เองก็ไม่ได้มีการระบุไว้แต่อย่างใดนะคะเพียงแต่ว่ามันมีแค่คอมเมนต์จากแฟนๆที่เข้าไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายแล้วก็ต่อมาภาพดังกล่าวผู้ชมคะก็ได้มีการถูกลบหายไปจาก อินสตาแกรม นะคะก็เลยเหมือนก็เหมือนเรื่องมันก็เงียบไปอีกอ่ะผู้ชมทีนี้ค่ะต้องบอกว่าเอมี่อาเมเรียจาคอปเนี่ยปัจจุบันอายุของเธอก็สามสิบสามปีเข้าไปแล้วค่ะเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการที่ชนะการประกวด Miss Teen Thailand สองพันหก แล้วก็เริ่มมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง The Geek สอง ก่อนที่จะได้มาเป็นนางเอกละครเรื่องธิดาวานรนะคะต้องบอกว่าชีวิตของเธอเนี่ยผ่านมรสุมมันหนักหนาพอสมควรเลยค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าถาโถมอย่างหนักก็ว่าได้นะคะเธอเองเนี่ยตอนนี้ก็ออกมาเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีก็ได้นะคะทางโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการออกมาโพสต์เป็นคลิปของนางเอกสาวที่โอ้โหกำลังตั้งใจทำงานขยันขันแข็งมากเลยค่ะเพราะว่าเธอเองก็ขายของนะเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวอย่างไม่ย่อท้อเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้เนี่ยเออพลิกชีวิตกลับมาแล้วเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม